ใครที่มีปัญหาหน้าหย่อนคล้อยนะคะ แล้วก็ผิวเนี่ยโดนดึงดูดจากแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ เป็นเรื่องปกติค่ะ เพราะว่าหันมาดูนิสัยเรานะคะ เวลาเช็ดหน้าเราชอบลูบลง แล้วสองครั้งต่อหนึ่งวัน ปีหนึ่งเท่ากับกี่ครั้งเกือบพันครั้งนะคะ ที่เราลูบลง นี่ยังไม่รวมกับการทาสิ่งต่างๆลงไปบนหน้าแล้วเราชอบลูบลงใช่ไหมอ่ะนะคะ เพราะฉะนั้นสามข้อนี้ลองไปทำดูนะคะ ถ้าทำครบสามข้อรับรองค่ะ ยังไม่ต้องไปพึ่งหมอคุณก็สามารถที่จะทำให้หน้าของคุณนะคะ เป็น วี ขึ้นอย่างนี้ได้เลยนะคะ ก็คือหนึ่งเลยเรื่องของการเช็ดหน้ากับการล้างหน้า การที่สัมผัสหน้าแต่ละครั้งนะคะ ให้เปลี่ยนจากลูบลงเป็นลูบขึ้น และการเช็ดหน้าอย่าเช็ดแรงหน้านะคะ ไม่ใช่หนังหมูเนาะ ค่อยๆซับแบบนี้นะคะ แล้วเวลาทาโลชั่น ทาครีม ทาเซรั่ม ทาครีมบำรุงให้ลูบขึ้น โอเคไหมคะ หน้าหย่อนคล้อย ถ้าหย่อนคล้อยบริเวณแก้มนะคะ ให้ลูบขึ้นใช้นิ้วกลางเป็นนิ้วที่สัมผัสกับผิวเนี่ยได้เบาที่สุดนะคะอ่ะโอเค ข้อที่หนึ่งนะ ข้อที่สองนะคะ ให้เลือกนะคะ ผลิตภัณฑ์ในการล้างหน้าค่ะ ล้างหน้าแบบว่ารอบเดียว เพราะว่าการล้างหน้าหลายๆรอบไม่ใช่เรื่องดีนะคะยิ่งล้างบ่อยเป็นไงสัมผัสบ่อยนะคะ ดังนั้นให้เลือกผลิตภัณฑ์ที่ทำความสะอาดผิวหน้านะคะ โดยการที่อาจจะล้างเครื่องสำอางได้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะทำให้หน้าของคุณนุ่มฟู แล้วก็เป็นที่คุณรู้สึกดีได้เลยในขั้นตอนเดียวนะคะ ก็คือล้างแค่ครั้งเดียว คุณก็รู้สึกฟีลกู๊ดละอ่ะก็ลดการสัมผัสนะคะ ข้อที่สามสำคัญมากเลย เลือกใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวนะคะ ที่ทำให้ผิวหน้าของคุณแข็งแรง และมีส่วนผสมที่ทำให้กล้ามเนื้อของคุณแข็งแรง ดังนั้นพอกล้ามเนื้อแข็งแรงมันก็จะไม่หย่อนคล้อยเหมือนคุณมีก้านอะไรมาค้ำมาไว้ เหมือนกับการร้อยไหมคล้ายๆแบบนั้นเลยอะค่ะนะคะ เมื่อหน้าเราแข็งแรงแล้ว คราวนี้นะคะต่อให้คุณเผลอนะคะ ที่จะลูบลงนะคะ หน้าคุณก็ยังไม่หย่อนคล้อยขึ้นนะคะ แถมยังแก้ปัญหาจุดที่หย่อนคล้อยเนี่ยให้ดีขึ้นด้วยนะคะ ดังนั้นนะคะ ให้เลือกผลิตภัณฑ์นะคะ ที่เหมาะกับสภาพผิว แล้วก็ทำให้ผิวหน้าของคุณแข็งแรง และเปลี่ยนวิธีการลูบหน้าสัมผัสหน้าเนี่ยแบบขึ้นนะคะ พี่ด้าเองนะคะ ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาตั้งแต่เริ่มเลยนะคะ ดูแลตัวเองนั่นก็คือการล้างแล้วก็การที่บำรุงผิวหน้าเพื่อให้หน้าแข็งแรงนะคะอ่ะเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะคะเผื่อสนใจนะคะ ติดตามไปที่ตรงนี้เลยค่ะ พี่ด้าใช้สิ่งนี้อย่างเดียวเท่านั้นก็จะได้หน้าแบบนี้ไม่หย่อนคล้อยนะคะ